แล้วก็มาอีกแล้วนะคะสำหรับโบหนึ่งครึ่งหลังค่ะ ฝั่งที่เป็น Hunter นะคะ เป็นทีม เอส ยู ค่ะ Stranger United ส่วนฝั่งที่เล่นเซอร์นะคะ เป็นทีมของทีมพระประแดงค่ะ ตอนนี้ฝั่ง Hunter นะคะแบนเป็นนักบวชหญิงแล้วก็นักโบราณวัตถุค่ะ และตอนนี้นะคะ ฝั่งของ Survivor ได้เลือกมาเป็นทหารรับจ้างแล้วก็เชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ส่วนฝั่งของ Hunter ตอนนี้ไม่รอช้านะคะ แบนเป็นนักจิตวิทยาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ฝั่งของ Survivor เลือกมาเป็นคนขายของเล่นค่ะ แล้วฝั่งของ Hunter นะคะ ตอนนี้แบนตัวสุดท้ายเป็นแม่มดสาวค่ะ แล้วฝั่งของ Survivor ตอนนี้เลือกตัวสุดท้ายมาเป็นนักธนูค่ะ ต่อไปให้ผู้รอดชีวิตเลือกตัวละครกันนะคะ ปรับพรสวรรค์กันสักหน่อยค่ะ เหลือเวลาอีกสิบวิในการเลือกพรสวรรค์ค่ะ ต่อไปเป็นการเลือกตัวละครของผู้ล่านะคะ แล้วก็เลือกมาเป็นหน้าเนื้อใจเสือค่ะ ต่อไปเป็นการปรับพรสวรรค์ของผู้ล่านะคะ ชื่อ perk แต่ละคนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ต่อไปเป็นการเลือก perk นะคะ ลุง เอ่อ ในเกมนี้เปิดไอเทมได้ใช่ไหมหรือไง ตอนนี้คนขายของเล่นเกิดตรงกลางโบสถ์นะคะ นาอีฟเกิดตรง จุกจุก ฝั่งแล้วก็นาอีฟนะคะเกิดตรงจุกเด็ก เชียร์ลีดเดอร์เกิดตรงบ้านเล็ก นักธนูเกิดตรงพรมแดงค่ะ ส่วนหน้าเนื้อใจเสือนะคะ เกิดข้างซ้ายของ โบสถ์เลยค่ะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร กำลังเข้าเนี่ย ยังไม่แตกเลย เราก็เริ่มเกมมาแล้วนะคะ สำหรับฮันเตอร์หน้าเนื้อใจเสือ ตอนนี้ปาขวานไปตรงกลางนะคะ มาเจอคนขายของเล่นค่ะ ตอนนี้กระโดดไปแล้วนะคะ พังของเล่นหรือเปล่า แล้วก็พังแล้ว คนขายของเล่นบินไปนู่นแล้วนะคะ ปาขวานตามไปค่ะ แล้วพุ่งมานะคะตอนนี้ รอพับไม้สักนิดนะคะ พังไม้ตามไปค่ะตอนนี้ ยังไงคะ มาวนกันอยู่ตรงนี้ อ้าว อ้าว วางของเล่นอีกแล้วค่ะ เหมือนจะ ปาขวานไม่ทันนะ ไม่ถึงด้วยแหละ แต่ตอนนี้เหมือนว่าจะแมวไม่เอาคนขายของเล่นแล้วค่ะ มาเอาของเล่นให้หมดนะ ปาขวานไปตรงเครื่องอะตอนนี้ แล้วก็เหมือนจะดึงติดนะคะ ตอนนี้มาไล่นักธนูต่อค่ะ บันนี่ดาวติ๊กตอกหรือเปล่าคะเนี่ย ปาไปที่เครื่องนะ ไม่โดนใครค่ะ ตอนนี้เล็งมีการเล็งธนูเล็กน้อยนะคะ ยังไง โดนหรือเปล่า ผมจะไม่เข้าจุดจุกตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวโดน ตอนนี้โดนธนูไปแล้วค่ะ โดนไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเจ็บเลยนะคะ ยังไงคะเนี่ย โดน โดนธนูไปอีกดอกแล้วนะ ต้องโดนตันค่ะ ไม่ให้เดินตามทัน ปาขวานไปค่ะ ก็ดึงไม่โดนนะ อือหือ ไม่น่าชาร์จตีเลยค่ะ ยังไม่โดนนะคะ ตอนนี้เครื่องเสร็จไปสองเครื่องแล้วค่ะ งานหยาบแล้วนะคะสำหรับฮันเตอร์ ก็ตีดักไม้ไปค่ะ โดนไปแล้วนะคะหนึ่งแผล หางขวานไปค่ะ พุ่งมายังไง ตอนนี้มีบิงอยู่ในมือนะ แล้วก็ อือหือ ใช้ทันทีนะ แต่ไม่โดนค่ะ ตอนนี้โดนไปอีกเสี้ยวนะคะ ต้องพังไม้นะคะ พุ่งมา ยังไง ต้องโดนแล้วไหม แล้วก็โดนพับไม้ใส่ค่ะ แต่ตอนนี้เครื่องครบแล้วนะคะ เป็นงานหยาบของฮันเตอร์แล้วค่ะ แต่ว่าจะหลอกเข้านะ โอ้โห โดนไม้ค่ะ นักธนูคนนี้หลอกไปทีนึงอะ แล้วก็ใช้มือต่อยไปเลยค่ะ อีกนิดนึงเครื่องจะทันแล้วนะคะ ยังไงห้องวีหรือเปล่าจะถึงไหมเนี่ย แล้วก็หลุดค่ะ ยังไม่โดนนั่งสักเฟสเลยนะคะ แล้วก็จุดทันทีค่ะ ไม่รอช้านะคะ ตอนนี้มีคน standby ตรงประตูแล้วก็เลยเปิดเร็วค่ะ ยังไงไม่โดนค่ะมีเชียร์ลีดเดอร์มาเชียร์นะคะ ธนูมายังไงแบบนี้ ยิงไม่โดนค่ะ โดนธนูไปอีกนะคะตอนนี้ ไม่เหลือธนูแล้ว ปาขวานมายังไงโดน stun ค่ะ โอ้โหแล้วตอนนี้ใช้เชียร์ออกประตูไปได้นะคะ ยังไงคะจะเป็นเกมออกสี่หรือเปล่าแล้วเชียร์ลีดเดอร์ไปตรงหลุมแล้วค่ะ ยังไงแล้วก็ออกสี่จริงๆด้วยนะคะ ฝั่งของพระประแดงได้ไปไปห้าค่ะ ส่วน เอส ยู ได้ไปศูนย์ค่ะ